สวัสดีครับพบกับร้านบ้านของเล่นนะฮะวันนี้เรามีตัวนี้นะครับเป็นของเล่น Pokemon Go นะฮะซึ่งเป็นของเล่นเกี่ยวกับเกม ที่กำลังฮิตกันเลยนะฮะตัวนี้จะเป็น บอลโปเกมอนนะฮะยิงกระสุนนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูนะฮะ ว่า ข้างในมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการเล่นเป็นไงนะกล่องก็สวยงามดีนะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ เราจะค่อยๆแกะออกมาดูนะฮะ ปึ๊บออกมาแล้วนะครับ โอ้ข้างในก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะก็คือมีตัว ลูกบอลโปเกมอนนะครับกับตัวนี้น่าจะเป็น ลูกกระสุนมันนะครับมีมาให้ ห้า ลูกนะครับเดี๋ยวหยิบออกมาดูนะครับ อันนี้นะครับ ตัวบอลโปเกมอนนะฮะก็กระสุนมันนะครับใส่ถาดอันนี้ไว้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เล่นยังไงก็ไม่รู้นะครับตัวนี้ผมก็ เพิ่งดูนะฮะเพิ่งจะดู ตอนนี้เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันแล้วกันว่าเล่นยังไงนะครับอ่ะ นี่นะครับเปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีกลไกนะฮะข้างใน จะมีกลไกอยู่สำหรับใส่ ลูกกระสุนนะฮะห้าลูกพอดีนะครับเราก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็สำหรับใส่กระสุนห้าลูกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ ที่เล่นต่อไปก็ ปิดฝานะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นตัว ยิงนะครับ อ่านี่นะครับ ที่ผมเดาก็คือว่า ยิงแบบนี้นะครับ ดึง ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับดึงออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อยมันก็จะยิงออกมานะครับ อย่างนี้ครับ ยิงได้ห้าลูกนะครับเพราะกระสุนมันใส่ได้แค่ห้าลูก อย่างนี้นะครับก็เป็นของเล่น สำหรับเด็กๆนะฮะแปลกใหม่ดีนะครับเป็นเครื่องยิงกระสุนนะฮะรูปแบบบอลโปเกมอนนะฮะ ใส่กระสุนแล้วก็ยิงได้นะครับ นี่นะครับ ยิงออกมาก็ใครที่ ชอบเล่นแนว adventure นะฮะ ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ ร้อยกว่าบาทนิดเองนะฮะก็ มีไว้ เล่นได้นะครับสำหรับคนที่ ชอบโปเกมอนนะฮะตัวนี้ก็เล่นได้ไม่อันตรายนะครับยิงไม่เจ็บ ตัวนี้นะครับ เด็กเล็กก็ พอเล่นได้นะครับ ยิงไปโดนกันก็ไม่เป็นอะไรนะฮะ ตัวนี้นะครับก็คือตัวบอลโปเกมอนยิงกระสุนนะครับ อ่ะ โอเค ก็วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่า วิธีเล่นมันแสนจะง่ายนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวจะหาเอาของที่เกี่ยวกับโปเกมอนมาลง ติดๆกันหน่อยนะครับว่าโหนกระแสนิดนึงนะครับ งั้นก็ฝากคลิปเอาไว้นะครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เนี่ย เห็นไหมฮะเสียงมันจะเปลี่ยนนะฮะ พอเราหนีบเนี่ยถ้าหนีบไม่ดีเนี่ยมันอุ้ยอย่างเงี้ยครับ